สวัสดีครับ พบกับ Luy da ครับผม วันนี้ก็มาเก็บกับดักหนูเหมือนเดิมครับ จะมีผลงานหรือไม่เนาะ ก็เป็นวันที่สองแล้วที่ผมออกมาดักหนูเนาะ จะมีผลงานหรือไม่ ก็ต้องติดตามกันครับผมว่ามันจะมี มันจะมีความหมานไหมวันนี้ ก็ติด ติดตามกันครับผม ไปดูกันเลยครับว่าจะมีผลงานหรือไม่ครับ
បងសុំប្រាប់នាងស្រីរឿងគីអញញ៉ៃគ្រប់គ្នាថាបងមិនជាមានតែគីជីគីល្បីថាមិនអើយធ្វើការភើតែស្រាថែនទឹងអុយស្រីនាងនឹងរាប់ភើថែនទឹកបានស្រីរឿងការបងនេះក៏ធ្វើកំជឿប្រាប់គីអញញ៉ៃថ្ងៃនេះបងសុំនាងស្រីថាបានមួយថ្ងៃនាងស្រីកំគីថ្ងៃនេះបងនឹងសុំស្រូសវឹងផឌូលយឆាប់ចិត្តមួយមួយចិត្តមួយចិត្តមួយចិត្តមួយមួយចិត្តមួយចិត្តមួយចិត្តមួយថ្ងៃនេះបងនឹងសុំស្រូសវឹងផឌូលយឆាប់ចិត្តមួយមួយចិត្តមួយចិត្តមួយចិត្តមួយមួយចិត្តមួយចិត្តមួយចិត្តមួយថ្ងៃនេះបងនឹងសុំស្រូសវឹងផឌូលយឆាប់ចិត្តមួយ
ไม้สวนร้างครับผม ไม้สวนร้าง แต่ไม่ค่อยมีหนูเท่าไหร่ครับแต่ผมก็ ค้นหาร่องรอย ดักไว้ประมาณห้าหลังครับผม ว่าจะมีไหม ดอกแรกก็ ฟาวแล้วครับ <laughs> เพราะว่าเขาขุดบ่อปลาเนาะบ่อเลี้ยงปลา ผมก็คาดว่าหนูมันจะอพยพมาอยู่ตรงนี้ครับ แต่ร่องรอย การแทะกินก็มีอยู่ครับ แต่ว่า หนูจะ ข้ามมาอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่า ก็ติดตามกันครับผม ว่าจะได้กี่ตัวเนาะ ก็อันแรกก็ฟาวไปแล้วครับ อันที่สองครับผม จะมีผลงานไหม เหมือนเดิมครับ ไม่ กินครับไม่ติดครับผม อันที่สองครับ อ่าอันที่สามครับมาแล้วครับ มาแล้วครับพี่น้อง โน่นครับ สายสวยครับผม แต้มแรกแหกถุงมาแล้วครับ นี่ครับ สายสวยครับ เก็บก่อนครับผม อันสุดท้ายครับ ตีครับตีไม่อยู่ครับผม ตีไม่อยู่ครับ ต่อไปครับผมหมายชายบอ จะมีผลงานหรือไม่ มิดครับผม ไม่ติดครับ ชายบออันสุดท้ายครับ อ้าวมีผลงานครับผมโอ้โหตัวใหญ่ด้วยครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ด้วย นี่ครับ อ้วนปึกเลยครับ หมายชายบอได้มาหนึ่งแต้มครับผม ต่อไปเป็นหมายทุ่งหญ้าครับผม ทุ่งหญ้านี้จะมีผลงานหรือไม่ครับ มาซ้ำมาซ้ำรอยเดิมครับผม นี่มาซ้ำรอยเดิม ว่าจะมีผลงานหรือไม่ครับตามดูครับผม ป่ากกครับ ตีไม่อยู่อีกแล้วครับผม เนี่ย ตีไม่อยู่ครับ โอ้ติดต้นกกเลยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้วครับดักไม้เก่าครับผม เมื่อวานตีไม่อยู่ครับ วันนี้ครับ ตัวอ้วนปึ๊กเลยครับผม <laughs> ตัวอ้วนมาก สองอันสุดท้ายครับ อ้าวมาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้ว ตัวยังอ้วนเลยครับ ตัวใหญ่มากๆครับ โดนปลายเลยครับผม สายสวยครับ <laughs> อ้วนเลย สรุปผลงานครับผม ได้มาสี่แต้มครับ สี่แต้มครับผม
เชิ
ก็ วันนี้ก็ได้สี่แต้มครับผมสี่แต้มสวยๆเนาะ ก็ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Luy da ครับผม วันนี้ก็มีผลงานสี่แต้มใสสวยๆครับ กับการดักหนูวันที่สองครับผม ก็มีผลงานมาให้พี่น้องได้รับชม เหมือนเดิมครับผม ก็ เพื่อน ใหม่เนาะ เข้ามาใหม่ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจเนาะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจาก Luy da หนุ่มสุรินทร์ครับผม หน้าตาแบบนี้ครับ <laughs> ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมาก ขอบคุณทุกการกำลังใจนะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้า ก็วันนี้ต้องขอตัวลาก่อนครับผมสวัสดีครับ